ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันใช้ญี่ปุ่นมากดดันเราไอ้ญี่ปุ่นก็พูดแบบหน้าด้านๆอ่ะมันทำให้ญี่ปุ่นเสียผลประโยชน์แม่ไม่ได้สนใจเลยว่าทหารไทยตายไปกี่คนคนเป็นโน้นคนนี้เป็นยังไงบ้างแม่ไม่สนใจกองทัพภาคหนึ่งเนี่ยหลายคนก็กระเฮี้ยนกระหืออย่าให้เปิดด่านบางคนเงินเคยได้ประจำไม่เคยได้งานนี้ต้องเปิดต้องเปิดต้องเปิดถ้าผมเป็นรัฐบาลที่รักชาติรักแผ่นดินจริงและต้องการเอาไอ้เขมรไอ้สมเด็จฮุนเซนจากนรกให้แม่งเรือหายไปเลยให้จบสิ้นเลยก็คือปิดด่านตลอดไม่เปิดเลยแต่ถ้าผมจะเปิดด่านถ้าจำเป็นต้องเปิดด่านที่ติดภาคหนึ่งผมจะไม่เปิดผมจะเปิดเฉพาะด่านที่จันทบุรีและตราดที่ฐานเรือทำอยู่ณัฐพลมานะยิ้มแย้มแจ่มใสตกลงกันได้ก็ตกลงกันไม่ได้ได้ยังไงก็ไอ้เหี้ยคุณยอมเขาทุกเรื่องท่านผู้ชมแล้วเรากำลังจะได้คนคนนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพราะว่าเส้นใหญ่เหลือเกินอนุทินไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ยังไงก็เลยตั้งรัฐมนตรีช่วยเพิ่มอีกคนนึงเอามาล้อมไอ้รัฐมนตรีบ้าคนนี้ให้แม่งตลกมาท่านผู้ชมแม่งตลกมากๆฮุนเซนแม่งที่กลัวที่สุดคือไม่มีตังค์เข้ากระเป๋านี่คือสิ่งที่มันกลัวที่สุดสิ่งที่มันกลัวที่สุดคือเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องอื่นก็ผมพูดมาตั้งแต่ต้นแล้วไอ้สมเด็จจากนรกเนี่ยมันมีรายได้ค่าตรง 30% จากรายการบ่อนทุกอย่างรวมทั้งสิ่งที่ผิดกฎหมายที่อยู่เกิดอยู่ตามชายแดน